สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ปุยก็ออกนอกบ้านนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองเก่ากันค่ะ เราจะไปเที่ยวที่ Limburg กันนะคะ Limburg ที่อยู่ประเทศเยอรมันนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเมืองเก่าๆนะคะ บ้านเมืองเขาก็จะดูเก่าๆนะคะ แล้วก็เขาก็มีสไตล์ของเขาค่ะเพื่อนๆ ปุยก็ไปชมดูค่ะ ก็สวยงามดีค่ะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศดีค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ออกมาข้างนอกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเดินข้างนอกกันค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะ ที่เยอรมันค่ะยังไม่มีคนเท่าไหร่นะคะ ดีมาก อันนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นที่นี่เขาเรียกว่าโดมนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆ น่าจะเป็นโบสถ์นะคะ แต่ว่าใหญ่กว่าโบสถ์เก่าที่มีความเก่าแก่ของที่นี่นะคะ นี่ครับ ปุยเดินผ่านไปทางเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะเดินผ่านทางสวนหรือว่าทางสวนหย่อมเขาเรียกนะคะแล้วก็มองขึ้นไป เราก็จะเห็นโดมตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นโบสถ์นั่นเองนะคะ ก็จะดูสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เมือง Limburg ค่ะ ก็จะมีที่นี่ที่พวกนักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวที่คนเขาที่ชอบดูโบสถ์หรือว่าดูบ้านเรือนเก่าๆนะคะ นี่ค่ะ มองจากไกลๆเราก็จะเห็นยอดโดมนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ก็ชมวิวทิวทัศน์สวยงามกันไปนะคะ มาเดินเล่นกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินเข้าในตัวเมืองนั่นก็จะเห็นแวบๆนั่นก็จะเป็นโดมนะคะ คือยอดของเขาค่ะ ดูสวยงามค่ะ มองจากบ้านเรือนเขาก็สวยงามดีค่ะ เป็นเมืองเก่า เป็นบ้านเก่า สมัยเก่าก่อนที่เขาทำกันแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมือง Limburg ปุยก็ไม่เพิ่งจะเคยมาเดินนี่แหละค่ะ แต่ เคยมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เดินชมอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสอากาศดีแล้วก็ไม่ไกลจากบ้านปุยด้วยนะคะ ขับรถประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีหรือ ห้าสิบ กว่านาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นซอกตรอกซอยเล็กๆเข้าไปนะคะ ก็มาชมเมืองชมบ้านเก่าๆของเขาค่ะ ก็สวยงามดีค่ะ ก็มาเดินชม เมืองเก่านี่แหละค่ะ ก็สวยงามดีแล้วก็เอ่อ เรา ใช้ วันว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็มาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าปกติปุ้ยก็จะอยู่แต่บ้านอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ที่ทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกค่ะ นานๆก็จะออกมาทีค่ะ วันนี้ ก็อากาศเขารู้เห็นเป็นใจก็เลยได้มาเดินชมเมืองแล้ว ที่นี่ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็เป็น ตู้ไปรษณีย์เก่านะคะ รุ่นเก่าค่ะ ค่ะตบท้ายด้วยทริปนี้ก็เป็นการกินข้าวกินอาหารนะคะ นี่ค่ะเป็น อาหารของเรานะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน